สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้พี่ก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับเป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี เนาะเขาบอกว่าเป็นเว็บที่สุ่มได้ดีไม่มีเกลือนะครับแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาเว็บจะเป็นยังไงมีคนส่งมาแนะนำให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปสุ่มให้ดูกันนะครับว่าเว็บมันจะเป็นยังไงแต่ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูเว็บสุ่มที่ผมบอกกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูหน้าตาเว็บกันก่อนนะครับมันก็นี่เลยนะครับชื่อเว็บว่า หนึ่งสี่หนึ่ง โซนนะครับเมื่อกี้แล้วก็มีเกมหลายเกมสุ่มไม่เกลือแล้วก็สุ่ม ไอ ดี ฟรีไฟ นะครับเหมือนเว็บสุ่มเกมสุ่ม ไอ ดี ทั่วๆไปเลยนะครับข้างในก็มีหลายๆเกมให้เราเล่นนะเนี่ยก็กดดูได้นะครับใครที่จะลองเข้ามาเล่นนะครับลองลองกดกดดูมีสุ่มไม่มีเกลือแล้วก็สุ่ม ไอ ดี ฟรีไฟ อันนี้มันกดดูรางวัลได้ด้วยกดตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาหน้าแรกมีอะไรเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูเพจกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นเพจของเขานะครับมีอัปเดตบ่อยอยู่นะเนี่ยอันนี้เป็นที่เขาคุยกับคนอื่นๆเขาโพสต์ไว้หมดเลยนะครับโอ้มีเยอะอยู่นะก็เยอะอยู่นะครับลองเลื่อนๆมาดูเนี่ยเราไปดูผู้ติดตามกันดีกว่ามีเท่าไหร่เนี่ย สี่พัน กว่าคนก็ก็เยอะนะเดี๋ยวเราต้องลองครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับแต่ว่าวิธีสมัครนะครับกดสมัครเข้าไปใส่ ไอ ดี ใส่รหัสนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกยืนยันแค่นั้นเองนะครับวิธีสมัครโคตรง่ายนะครับสมัครเสร็จแน่นอนนะครับเราก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปวิธีการเติมนะครับกดไปที่เติมเงินด้านซ้ายนี้นะครับมันจะเติมเป็นซองนะครับใครที่เติมไม่เป็นก็กดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับมันมีวิธีการเติมบอกหมดเลยนะครับง่ายๆง่ายมากๆเดี๋ยวผมไปเติมก่อนนะครับผมเราลองมาสุ่มกันดูนะครับผมเติมไปแล้วหนึ่งร้อยเครดิตนะครับก็เดี๋ยวเราลองกดสุ่มไปเลยนะครับเพราะยังไงมันก็ไม่เกินอยู่แล้วแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น ไอ ดี ถาวรหรือว่าเป็น ไอ ดี ไงเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนะครับสุ่มไปแล้วก็ได้อะไรถ้าเป็นปักธงนี้ก็เท่เลยนะโอ้ได้หมวก F มาก็ก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่ก็โอเคนี่ไงได้ ไอ ดี หมวก F นะครับเลื่อนมาด้านล่างมีอะไรไม่มี ไอ ดี ให้เลยนะครับดีเลยคือแบบไม่ต้องทักเพจปกติหลายๆเว็บมันก็ต้องทักเพจไปใช่ไหมแต่นี้ไม่ต้องครับได้ ไอ ดี เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราก็ลองเข้าเกมกันดูนี่ครับผม ไอ ดี หมวก F ที่ว่านะครับผมลองเข้ามาแล้วก็ได้จริงนะครับได้จริงแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงหมวก F แล้วก็ของแรเยอะหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟกันนะครับเซิร์ฟของ ไอ ดี นี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเซิร์ฟไทยนะครับเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับดูตรงนี้ได้นะครับวิธีเช็คเนาะเดี๋ยวเราไปดูของชุดข้างในตัวกันนะครับมีอะไรบ้างแน่นอนอันแรกก็คือหมวก F นั่นแหละมีหมวก F มันมีอยู่แล้วเพราะมันเป็น ไอ ดี หมวก F ไงใช่ป่ะเออแล้วก็ของอย่างอื่นนะครับมีผ้าปิดปากสีดำมีอะไรอีกอะดวงตรงตาธรรมดาปกติทั่วไปนะครับเนี่ยดูเห็นไหมเลนลายปีกนกก็มีนะครับก็ของไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของหลักๆก็คือมีหมดเนี่ยเห็นไหมผมตวัดให้ดูไวๆเลยแล้วกันนะครับของหลักๆมีหมดนะครับของหลักๆมีหมดไม่ได้เยอะมากมีหมวก F มีปีกนกรองเท้าก็รองเท้าทั่วไปรองเท้าไฮไลท์ก็มีเห็นไหมครับสภาพก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับหมวก F ใครที่อยากลองไปสุ่มก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับไปสุ่มมาแล้วเป็นยังไงก็ไว้มาบอกกันด้วยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับใครที่อยากสุ่มนะก็ลองไปสุ่มกันนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาลองสุ่มไปดูเดี๋ยวพี่ต้องไปคุยกับเพจอีกทีนะครับว่า ไอ ดี มันได้กี่วันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ